ไปดูกูเปิดเพลงอ่ะในส้นตีนแน่แป๊บนึง
สวัสดี ใครครับเนี่ยสวัสดีครับใครอ่ะโอ้โห
<clears throat>
โหลพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อ นักข่าวรายการผมเป็นแขกรับเชิญของ ข่าว
โอ้
ของ รายงานดิสกับข่าวสตาร์ไลท์นะครับผมชื่อผบ.ฮูดดี้อาแวสดอ นี่นะครับ วันนี้ผมจะ มาสัมภาษณ์ผู้ประสบภัยจากดิสสตาร์ไลท์นะครับ คุณ JR ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยแป๊บนะเองมาอันนี้ใครกันนะโอ้โห
คุณ JR ครับสวัสดีครับคุณอยู่ดิสนี้มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่สร้างครับ <laughs> ตั้งแต่สร้างเลยครับ
อ๋อตั้งแต่สร้างนี่คุณอยู่มันมีความรู้สึกเป็นไงบ้างอะครับ
มีความสุขครับพี่
มีความสุข คุณคิดว่าดินนี้แบบมีแต่พวกแปลกๆหรือแบบคบได้ป่ะครับ
ตอนนี้ครับเออเวลามีแต่พวกแปลกครับเนี่ยแต่ตอนมันแปลกครับผู้ชายแต่ผู้หญิงน่ารักครับผู้หญิงน่ารักมาก
อ๋อ
เขาแปลกตรงผู้หญิงน่ารักโอเคครับแล้วคุณ JR มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับดีสตาร์ไลท์ป่ะครับ
แต่ผู้ชาย เออมีจะบอกครับเอาช่วยเอาพวกแบบปัญญาอ่อนเออแดกสติไม่เต็มออกไปครับ
โอเคครับเพียงว่าผมขอขอบคุณมากครับ
แต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงไม่ได้ออกนะผู้หญิงน่ารักมากไม่ได้ออกหรอก
JR ก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการรายงานข่าวของสตาร์ไลท์ เช้าเย็นวันนี้
อ่า
นะครับผมนักข่าวผบ.ฮูดดี้อเวสดอขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ
เอ้ยเอ้ยไอ้ดูออกไปเลยเอ้ย
จุ๊ม